ถอดแว่นก่อนนะคะ
ตกใจดิ พี่เขาซื้อ1แถม1ที่แว่นท็อปเจริญถึง 30 เมษายนนี้
ขับรถภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาโอ้โห
เสน่ห์จริงๆอยู่ที่ลมหายใจ
Mazda Tribute Sport SUV ทั้งแรงทั้งประหยัด วันนี้ให้คุณเร้าใจด้วย 0% 48 เดือน ฟรีประกันภัยชั้น 1 ถึง 15 เมษายน 2548
อรุณสวัสดิ์ประวิตรสุขสันต์วันเกิดด้วยนะ สวัสดีครับโรสอรุณสวัสดิ์คันชิตอรุณสวัสดิ์คุณวันนี้คุณ
หน่อยค่ะเพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันแรก
ดื่มแบรนด์ทุกวัน
ผมยาวและหนาแบบนี้ล่ะค่ะที่นุ่นชอบ แต่ก่อนก็มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงนะคะ บางซะจนใครๆก็อยู่ให้ตัด แต่นุ่นไม่ชอบผมสั้น พอใช้ Pantene Hair Fall Control ผมขาดหลุดร่วงลดลงมาก ไม่น่าเชื่อเลย รู้สึกเลยว่าผมยาว หนา ทั้งตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
Pantene Hair Fall Control มีอะมิโนโปร V Complex
ผมยาวแบบนี้มั่นใจสุดๆ
กระเบื้องแมกมาหลอนคลื่น สุนทรียภาพแห่งการพักผ่อน กระเบื้องแมกมาหลอนคลื่นตราห้าห่วงสูงสุดคือสไตล์
34 30
ใครเห็นเบอร์โทรศัพท์ร้านแก๊สบ้างจ๊ะ
02 932 6861
จำได้อร่อยดี
ฮะ35แล้วเหรอลูก
นมเปรี้ยวไขมันต่ำโฟร์โมสต์โอเมก3
เรียบร้อยแล้วครับ
เรือนหอผมนะ ไม่ใช่โรงเก็บสี รีบจัดการซะ
ครับ นี่ใช่เลยมีฟิลเตอร์สลายเชื้อหวัด มีสมุนไพรโรสแมรี่ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย ช่วยด้วยครับ DS Plasma ช่วยขจัดกลิ่นสีที่เป็นสารก่อมะเร็งด้วยครับ ทำได้แล้วชิโย
เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim Mitsubishi Electric.
ไม่ต้องห่วงครับ เพราะผนังที่ทาด้วยสีซุปเปอร์ชิลดูราคลีนเช็ดล้างคราบสกปรกได้ง่าย ขอโทษนะ
ซุปเปอร์ชิลดูราคลีนสีสะอาดมีอนามัย
วันนี้คุณแม่จะไม่เชื่อมือตัวเองเลยว่า ถุงเท้าดำๆนี่คิดว่าจะซักให้ขาวได้ไหมครับ
ไม่มีทาง
เดี๋ยวลองดูเด็กๆมาทำถุงเท้าดำกันครับ
ฉันไม่อ่อยนะ ตอนนี้
เดี๋ยวก็รู้ว่าผงซักฟอกนี้บวกกับฝีมือคุณแม่จะขาวได้สักแค่ไหน
จะซักออกไหมเนี่ย โอ้โห ขยี้ไม่กี่ทีรอย5 นิ้วก็หายไปเลยนะเนี่ย
เหมือนกันเลย
ขาวกว่าเสื้ออีกยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
อยากรู้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
โอโม่พลัสขาวสะอาดจริงพิสูจน์ได้
เลือกที่จะเป็นผู้นำหรือผู้ตาม คุณเป็นคนเลือก ควบชีวิตไปข้างหน้าอย่างอาชา เบียร์อาชา
โอเลเหรอ ก็คงเหมือนครีมหน้าขาวที่ใช้อยู่มั้ง
ไม่เลย ดีกว่าเยอะ
อุ๊ย สวยขึ้นนะแพรดูขาวขึ้นด้วยอ่ะ
ดูออกเลยเหรอ
เห็นชัดจะตาย
ใช่ไหม
รูขุมขนก็ไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ย
จริงเหรอล้อเล่นหรือเปล่า
จริงๆ ไม่ได้
ช่วยป้องกันฝ้า จุดด่างดำ รูขุมขนดูเล็กลง มากกว่าผิวดูขาวขึ้น โอเล UV Whitening ให้คุณรักผิวยิ่งกว่าที่เคยรัก
ดีกว่าครีมหน้าขาวที่เคยใช้อีกนะ
ใครจะเป็นสุดยอดพรีเซนเตอร์ ช่อง7สีขอเชิญชมการถ่ายทอด Firestone Presenter Award 2005 ค้นหาสุดยอดพรีเซนเตอร์ คืนวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม 5 ทุ่ม 25 นาที สนับสนุนโดย ยาง Firestone บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด ห้องเสื้อดูเอ็ด ช่อง7สี ขอเสนอเทปบันทึกการแข่งขัน เกมความมันของคนชนคน ในศึกอเมริกันฟุตบอล NFL Pro Bowl เมื่อสุดยอดผู้เล่นของสาย NFC ปะทะกับเหล่าดาราของสาย AFC ติดตามแมตช์ประทับใจครั้งนี้ได้ คืนวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม เที่ยงคืน 50 นาที อย่าพลาด